เดี๋ยวดู วันนี้วันดี นี่ไปส่งหลานครับ
แย่มาดูนะ
โอเค ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราจะไปที่ไหนนะนัน ไปแม่อมกีนะ ไปส่งหลานนะนันจะไปส่งหลาน
อืมกี่เมื่อกี้
ไปกันกี่คนเอ่ย
ไป
แนะนำตัวหน่อย
เอาหลานไปส่งครับ
สวัสดีครับผมเอ่อ รีพอครับ
ดีพอ
ไม่ใช่นะ
ข้างหลังครับผม
ชื่อที่หนองบ้านรถเหรอ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ใจ
ยิ้มอย่างเดียวครับผม โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะไปแล้ว
ก็ พร้อมไป นะครับเดี๋ยวเราไปส่งหลาน ไม่ได้ขับนานมาเลย ตั้งแต่ชนมานี่ สภาพมันไม่สวยเลย โอ้ย พูดถึงแล้ว
ไม่ได้ขับนะ
นะครับแล้วก็ก็ลองไปนะครับเดี๋ยว วันนี้อากาศนี่ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ
ถนนอาจจะลื่นแต่เราต้อง
รู้จักกันครับโอ้ปอละปอละจากก่อนเดียว
ดีบออยู่ปออะไรครับผม
ปสี่ครับผม
ปสี่คนเสื้อสีน้ำเงินครับผม
ปหกค่ะ
ปหกชื่ออะไรครับ
และอย่างนี้ค่ะ
ชะนีคนนี้ครับ
ใส่ใจอยู่ปสาม
โอเคคนนู้นครับ ชื่ออะไรครับ
ธาริกาค่ะ
ปอะไรครับ
ปสี่ค่ะ
คนสุดท้ายครับผม ชื่ออะไรครับ
ทานี
ฮะ
ทานี
ธานี อยู่ปอะไรครับ
ปสอง
ปสองครับผมตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับผม โอเค เราไปกันเลยครับผม ดูรถก่อนครับผม
ก็ชื่อดูจะเข้าแล้วนะ
เราไปกันเลยครับผม ทุกวัน
ไม่ไม่มาทุกวันครับมาส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็มาส่งแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่โรงเรียนครับ
อืม
เป็นเด็กพักนอน
วันเสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ครับมาอยู่บ้านครับเสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่บ้าน
ไปเฝ้าบ้านเนอะเป็น
โอ้ผมไม่ใช่ผีบ้าบ้านครับ
<laughs> เอาไม่เป็นพ่อบ้านเหรอ
ไม่ใช่พ่อบ้านแล้วถ้าเป็นพ่อบ้านนี่โอ้โหแบบบ้านนี่ บ้านนี่ต้องมีชีวิตอีกครับ
นะ
ผมพ่อบ้านเหรอ
นั่นกลับบ้านเคยทำอาหารให้พ่อแม่บ้างไหม
ฮะ ทำอาหารเนาะทำทำไม่เป็น
นะไม่เป็นแต่กินเป็น
กินเป็น
<laughs> กินอย่างเดียวนะล้อเล่นผมเห็นนานทำกับข้าวให้พ่อแม่อยู่นะ
ไม่เป็นไม่เป็นทำไม่เป็นครับไม่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว
นะ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ให้ให้ใครทำส่วนใหญ่
แม่แม่เป็นคนทำครับ เพราะว่าเราทำไม่อร่อยครับแม่ก็ทำอร่อยกว่า
<coughs> กล้องสั่นมากเลย
เว้ย
ไม่เป็นไร
เกียร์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 
เขาเรียกว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเพราะว่าทางฝั่งนี้นี่แบบ
โอ้โอ้
มันลูกรังนะฮะไม่ใช่ลูกรังมันมีหลุมเยอะนะฮะ ก็เลย
ก็ กล้องเรามันไม่มี
ไม่มีการสั่น
อืมมันไม่มีกันสั่นก็เลยสั่นแรง
วันนี้ซื้อนี่เฮ้ย
ดูนบัสเกินขับระหว่างซ้อนนะ ไม่เป็นไร
ใส่ไหม
ระหว่าง ไหวไหม
อืม
โดนโดนแล้วจอย
ตอนนี้เราถึงไหนละ ดอยดอยปะไหน
ครึ่งทางครับตอนนี้เรามาถึงครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้วนะโอ้เด็ก
เป็นเป็นคนขับรถให้กับหลานๆ
มา
ปกติก็ไม่ค่อยได้ขับนะนั่งวันนี้ได้ขับ
รถคันนี้นี่ กี่เดือนแล้วนะที่ได้ขับครั้งแรกเนี่ย
โอ้เขาได้ขับนานแล้วดิสองปีแล้วดิ
ไม่ไม่คือเนี่ยตั้งแต่ไปอยู่นู่นอ่ะแล้วก็ มาขับเนี่ย กี่เดือน
ก็ไม่ถึงเดือน ตอนที่แล้วมันที่มันเขาถอยมัน
อ๋อ
ที่ที่มันโดนชนอ่ะ
อืม อืมอืม ไม่ได้ขับหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ
อืม
เพิ่งได้มาขับ อ่าวันนี้นะฮะ
เดี๋ยว
ก็เลย
เดี๋ยวต้องเอาไปเข้าศูนย์นะเอ้ยมันเข้าต้องไปซ่อมละ
อ๋อ มีประกันอยู่ใช่ไหมนะ ว่าไง ห้าสาว
สีสาวครับ
อ๋อ สี่สาวเฮ้ยรวมกับที่พอด้วยไง
เพราะผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ถ้ามันถ้ามันสาวหมดเลยได้สิบแปดสาวพอดี
นี่ตัวเตียตัวเตียที่ที่พอนี่โดกอ่ะ
ดีพอเฮ้ย
เออมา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 
ไม่เอา
จริงเหรอ
ไม่เอา
เออที่ไหน
ไม่ เอาไม่เอา
อ่ะอ่ะเมียเมีย แลนดอมีอะไร
เออแต่ละกันแต่ละกันแต่ละกันมาดูไม่มาไม่อ่ะเออ
ก็มีอะไร
ฮะ
แต่ละกันเออ
แฟนชื่ออะไรแล้ว
ตาตัว ฮะ ตาตัว
โอ้เออเดี๋ยวแม่ไปแต่นี่แต่นี่
ฮะ
มีมีลูกไหมมีลูกไหม
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะได้มีอะไรแต่
ปวดโอ้มา
แต่เล็
ก็มาละ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวแม่อีกอุ้ยจังเลย
เออเออ
ก็กินก็กินเดี๋ยวเดี๋ยวมันเนี่ยบ้าหรอ
ไปเจ็บอ่ะ
โอ้
ไม่พอเฮ้ย
ชอบชอบก็บอกว่าชอบมันจะอะไรอ่ะ
ชอบชอบใช่ไหม
เราแบบมันก็เดือนแล้ว
พูดจริง
เดือนอะไร
ไม่พอ เด้อเด้อเด้อ
โอ้เดี๋ยวแม่เอ้ยคุณได้ขิชา
นะ นะ ไม่ได้มาอธิบายเด้อ
อธิบายดิ ชอบใช่ไหมชอบ
ไม่ได้ชอบครับ
ชอบเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับปกติ
ไม่เป็นลูกผู้ชายต้องยอมรับความ
เออ
ผมผมผมไม่ชอบจริงๆนะแต่ว่าที่โรงเรียนนี่แค่เล่นๆเฉยๆครับ
จริงสิ อะไรเล่นเล่นไปเล่นกับเขา หืม
จะได้ไม่แต่ดูก็ ไม่อยากเอาตาละคิดว่ามือดีก็เลย
เออไปเล่นกับเขาอีกเอ้ย
เออเขาตักวิชาเขาตักวิชาเขาไม่มีครับตัวนี้ไม่มี
แล้วตัวจริงคนไหนตัวจริงคนไหน ตัวจริงก็ไม่พอใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่บอกไม่ใช่ไม่มีแล้วอืมเขาตักวิชา
เนี่ย
ปวดหัวแล้วครับ
เขินจนพูดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ย
ผมพูดออกครับ
ออกใช่ไหมในในพูดให้กล้องฟังหน่อยดิ
พูดว่าไงคร
เต็มมันหน่อยเต็มมันหน่อยไม่ใช่ป่ะ
เนี่ย ยอมรับความจริง
นัตยาเหรอ
ยอมรับความจริงจี
ก็คือนี่ว่า
ฮะไม่ได้ความคิดหรอไม่ได้
ฮะ
ไม่ความคิดมาหรอ
ก็คือโน่นหรอวะ
หืม ต้องมี
เดี๋ยวได้เครียดแล้วเนาะ
เบ้า เบ้า
โอเคป่ะ
แล้วกินนี่เราก็ตีนี่เตียงกันเมื่อวานช่วยหน่อย
ฮะ จะลงมาไม่ได้
ฮะ
จะลงไป
ลงอ่ะลงอ่ะ
โลโลมาขามาไปแล้ว
อ่า
เขาไม่ลงอันนี้เขาไม่ลง
โลโลมาขามามา โลโลมานั่งมาไปแล้ว
นี่นะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เลยข้อเนาะ
ฮะแล้ว
นี่เลยข้อเด้อ อยาก
อืม
อย่ามาฝันนะโอ้
ต้นไม้ล้ม
ไม่ล้มครับ
ดีพอเออ
โอเคครับผม
ชอบก็บอกว่าชอบสิ
โอ้ชอบครับ
เออชอบเขา
โอ้ย
เห็นไหมคนเราอ่ะถ้ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ร่อนตัวหรอก
ครับครับ
ครับครับครับยอมรับแล้วนะ
ไม่ชอบครับไม่ชอบ
เมื่อกี้ยังบอกว่าชอบเลย
จะถึงแล้วครับตอนนี้
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ จะถึงแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวประมาณหนึ่งกิโลครับก็ถึงโรงเรียนนะครับ
ครับผม
ถึงแล้วนะครับแต่ก่อนตรงนี้เราก็ชินคุ้นเคยกับมาก่อนนะครับผม นะครับ ทางก็ดีขึ้นเยอะนะครับ จากที่เราได้อยู่กับถึงวันนี้ถือว่าพัฒนาพัฒนาขึ้นขึ้นเยอะอยู่นะครับหลายๆอย่างนะครับ ถึงแล้วนะครับผม
แต่ก่อนแต่ก่อนนานมามาเรียนครั้งแรกนี่ถนนเป็นยังไงนะ
ถนนเล็กกว่านี้ครับถนนที่แบบแต่ก่อนมันจะมี แต่ก่อนเนี่ยถนนไม่ใส่ไม่ใช่ละเอียดอย่างนี้นะครับมันเป็นเม็ดเล็กใหญ่ๆเล็กๆไม่ไม่ได้เป็นเม็ดเลยนะครับนะเขาใช้หินเป็นเม็ดอะ เม็ดใหญ่กว่านี้แต่เดี๋ยวนี้มันละเอียดแล้ว เวลาเวลาขับมันจะไม่ไม่ไม่นิ่มแบบนี้แต่ก่อนนะครับมันจะขรุขระกว่านี้ถนน
ตอนนี้คือ
อันนี้ดีมากตอนนี้ดี
ถือว่าดีสุดๆแล้วนั่นน่ะนะ
นะ
ถือว่าดีสุดๆแล้ว
ดี
ถนนตอนนี้
สวัสดี
ก็ดีครับถึงแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
เวที ชาตินี้ขอโมทนา โรงเรียนของเราน่าอยู่
ว้าว
คุณครูใจดีทุกคนชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรอะ
เชื่อ
เพราะ
เชื่อแล้วบาทได้ไหมรอพี่นี่แหละ
นี่จุดนี้
ที่เราพี่ถ้ากันเนี่ยเราให้เรา
ก็มี
ลาเล ที
ใครจะลงครับ
คุณลิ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 
ปิ๊บปิ๊บ ครูลินครับผม
เฉียว
โอ้โห หน้าโรงเรียน
ที่แบบนะ
เละนิดนึงนะท่านผู้ชม เลสนิดนึง
เรียกว่าเปลี่ยนเลย
แล้วพี่
ถูนุก
สมองเรียบร้อยเลย
ที่แบบนะ ที่เราพี่เนี่ย โอ้ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้พกตังค์ย่อยมาวะ
ให้เลยให้เลยนันคนละห้าร้อย
โอ้ คนละห้าร้อยเลย ไม่มีครับตอนนี้แบงค์มีป่าวะ
คนละห้าร้อย
ลืมลืมลืมแบงค์แรงแบงค์มา
มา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  เฮียหยิบเงินขึ้นมาแล้วครับผม
โอ้ไม่มีว่ะ
เราเนาะ
อืม
โอเค
ออกมาที่
แบะ
อึดอัดคำพูดอ่ะ
โอ้
เอามา
ใจดีแฮะ
พี่แบะเอาไปเล่นเพื่อนเนาะไปเนาะ เล่นเพื่อนเนาะให้เราตอนไหนเนาะ
ให้ให้คนไหน
เดี๋ยวพวกบ่อยเนาะ เล่นเพื่อนเนาะ
อันนี้นะฮะ
เล่นเพื่อนเนาะ เราเราเรา
ไปแล้วขอบคุณค่าหรือยังครับผม
เราเราใส่เนาะ ครับ ครับ ไม่นะ เธอนี่เยอะ
เฮ็ด
ดีพอดีพอ ดีพอได้ยี่สิบบาทนะฮะ ดีพอยังไม่ได้ลง
เขาเขาไปเสียแล้วครับพี่
เสีย
นี่
ลบมาเออเลย
เสียที่คอ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม พอ
ลบมาเอ
ใช่ไหมอ๋อ
แล้วเลยขอ
โอเคเด็กๆกลับบ้านกันแล้วนะครับผม
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะครับผม
เลี้ยวถึงเลี้ยวถึงเลี้ยว
ตอนนี้เราไปส่งที่พอต่อนะฮะ
ไม่พอ
ไม่มีแบงค์จอยครับให้เรียกไปเองครับให้เรียกเอาเอง ให้เรียกกันเอง พอดีมันมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวใหญ่กว่านี้
บ้าเลย
ผิดละ
มันต่อไปที่ไหน
ไม่ใช่พี่เนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
อ๋อ
เจียวพี่ล่ะแล้วเกี่ยวเจียวเลยทาง
เออถ้าไปละ
น้องที่เราพี่นะที่เราเริ่มเนี่ยสัตว์
ฮะ
ถ้าเจียวเลยทาง
เออถ้าไปละ
โอเค
ฝนตกไง
ไม่มีแบงค์ย่อยแล้วอ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยแล้วแล้ว
นี่ อ๋อ
โอ้
ไม่อยู่ไม่อยู่อ่ะ
พี่เสียแล้ว
อ๋อ
เอาละ
โอ้แบงค์อะไร แบงค์อะไรดิ
ก็เรียกว่า
อะไรลืมอะไร <laughs> ลืมเสื้อ อ๋อลืมเสื้อฮะ
เวลาเหียบเรากี่วันที่บอก ขอด้วยเหรอ
โอเค อ่า ลืมอะไร อ๋อ โอเค
เสร็จสิ้นภารกิจครับขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้
เสร็จสิ้น
นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ครับผมขอบคุณครับ